รายปี
ไม่เมื่อกี้จะให้เข้าฟรีแล้วนะ
พี่ป้อมจริงๆเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะพี่ พี่ป้อม ไม่ได้เข้าฟรีธรรมดาเขามีโปรโมชั่นให้ด้วย
ให้ด้วย
อ่า
เมื่อกี้พี่ป้อมบอกแล้วว่าอีกสองปีเจอกัน
ฮะแหมพี่ป้อมบอกว่าพวกมึงไม่แก่มากไม่รู้ไปเออ คนคนคนจะแก่ไม่ได้แก่กันง่ายๆนะเว้ยเออ คนทั่วไปไม่ได้แก่กันง่าย เออไม่ได้ทำกันง่ายๆนะของแบบเนี้ย เออ พี่ป้อมบอกกูใจมันเดินกลับวันนี้
นี่อะไรคอสไม้เหรอ
ลูกปืนแตกอีกแล้ว
ตัวไหน
เนี่ยเห็นพี่บอมบอก เสียเสียเสียตังค์อีกแล้ว อุ้ย อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่เหรอเนี่ย
เมื่อเช้าดูในเฟซบุ๊กเห็นโฆษณาตัวเนี้ย ลองขา ลองขา เราถ่ายวิดีโอแล้วนะ
ลองขาลองขา
ใส่หลอดดิเอาหลอดเอาหลอดเอาหลอดใส่แล้วก็ต่อสายขึ้นมา
เออนะ
เออ
เดี๋ยวต้องไป modify
เออแล้วแล้วเขาเรียนวิศวะก็ด้วยเหตุผลประการอย่างนี้แหละ
ดูดขึ้นมานะ
เฮ้ยแล้วทำไมผมไม่มีอ่ะ
อ่ะพี่ไม่ได้ซื้อเลย
อ่ะต้องกลับไปซื้อใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปเถอะไปเถอะ
ไม่เหรอ
เออไอไอไอป้ายอ่ะ เออ
สามร้อย
ฮะ
สามร้อย
ไม่ต้องใช่ไหม
ต้องแล้วครั้งนี้ฟรี
มาได้ไงวะ ผ่านมาได้ไงวะ
นี่คือสวยสวยสวยเอามาเอามา เอามา เดี๋ยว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 
เหลือไปไหน
เอาเอาเลย เอาเลย เอา เออ
รู้สึกไม่ไม่แรงไม่รู้
เออ
รถไม่สูงเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาแล้วเอาปึ๊บนี่เอาเท่เออดี
เออ ใส่รองเท้ากระเทยได้ไงแหม
นี่นี่อ่าปังปังกับประตูเขา
สูง
อ่ะพี่
ก็แตะเบรกแตะเบรกขวาแตะเบรกหลังไว้ถ้าหงายหลังอ่ะ
อ่ะพี่พี่โชว์เด็กพี่โชว์เด็กเลย